สวัสดี เราชื่อยูริ เราเป็นคนที่ชอบกินปูอัดมากมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว โดยเฉพาะพวกซูชิปูอัดต่างๆนะ ของโปรดเลย
พ่อเสร็จยัง เดี๋ยวหนูไปเรียนสายนะ
เสร็จแล้วจ้ะลูกไป
นี่เราเองตอนเด็กๆ หุ่นก็จะหน้าฟัดหน่อย
นี่จ้า เดี๋ยวพ่อถอดผ้ากันเปื้อนก่อนนะ
ตอนเด็กๆ พ่อจะเป็นคนคอยทำข้าวเช้า แล้วก็ข้าวกล่องให้เราไปกินตอนกลางวันที่โรงเรียน วันนี้พ่อทำแซนด์วิชสลัดปูอัดของโปรดให้เรากินด้วยแหละ แต่จริงๆ เราก็ชอบทุกเมนูที่พ่อทำให้กินเลยนะ แบบว่ามันอร่อย แล้วก็รสสัมผัสต่างๆ มันดูเข้าปากเราไปหมดเลย
โอ้ พ่อทำอะไรคะน่ากินจังเลย
แซนด์วิชไส้สลัดปูอัดที่ลูกอยากกินไงคะ
โอ้น่ากินมากเลยค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราเอาไปนั่งกินที่โต๊ะกันดีกว่านะคะนะ
โอ้ น่ากินมาก
พ่อถุงมือก่อนนะ
ค่ะ โอ้
อะค่ะไป
น่ากินอ่ะค่ะโอ้น่ากินมาก
วันหยุดเราสามคนพ่อแม่ลูกก็จะใช้เวลาอยู่ด้วยกันที่บ้าน
เฮ้
ของชอบยูริเลย
ใช่น่ากินมากเลยค่ะโอ้ มีเส้นสาหร่ายด้วย
กินอะไรกันอะพ่อลูก ไม่เห็นเรียกแม่เลย
พ่อทำแซนด์วิชไส้สลัดปูอัดให้กินค่ะแม่มากินแล้ว
มาเร็วๆแม่ ไม่งั้นอาจารย์เนี่ย เสร็จยูริหมดแน่เลย
โหน่ากินมากๆเลยอะ
เดี๋ยวพ่อเปิดให้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ส่วนวันที่ไปโรงเรียน ถ้ารีบๆหน่อย ตอนเช้าพ่อก็จะทำซูชิมาให้เรากินบนรถ
ไปนะ วันนี้ที่โรงเรียนหนูเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีค่ะ
คุณครูให้การบ้านหนูมาบ้างเปล่า
มีค่ะนี่ค่ะ
น่ะ ไหนเอามาให้แม่ดูซิ
ในกระเป๋า นี่ค่ะ
แล้ววันนี้หนูหิวไหมคะ เดี๋ยวเราทำอะไรกินกันดี
ค่ะ
นึกไว้นะ
แซนด์วิช
อุ๊ยโทรศัพท์มาเดี๋ยวแม่รับก่อนนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
แล้ววันนี้ เราก็ไม่เคยคิดมาก่อนเลย
เหรอคะ
ว่านี่จะเป็นมื้อสุดท้ายที่จะได้กินอาหารฝีมือของพ่อ
ที่ไหนคะ รอนานไหมคะ แม่ทำของโปรดหนูเลย ซูชิไส้ปูอัด ทานเลยแม่ทำสุดฝีมือเลยนะ ทานเลย
อร่อยแน่ๆเลยอ่ะ
อร่อยไหม
แม้ตอนนี้จะผ่านไป1 ปีแล้วที่พ่อจากไป แต่เราก็ยังไม่คุ้นชินรสชาติของอาหารที่แม่ทำ
แม่ทำไม่อร่อยคะ
แม่พยายามหาวิธีปรับทุกอย่าง เพื่อให้เราได้กลับมากินได้เยอะๆเหมือนแต่ก่อน
รอนานไหมคะ วันนี้นะแม่ขอแก้ตัวค่ะ ลองชิมดูหน่อยนะ รับรองว่าวันนี้อร่อยเหมือนพ่อแน่นอน เอาชิ้นไหน
เอาชิ้น
แม่ปอนนะคะ อร่อยไหมคะ
ค่ะอร่อยมาก
อร่อยเนาะ ใจจัง
สุดท้าย แม่ก็เปลี่ยนจากสิ่งเดิมๆที่เคยใช้ทำให้อาหารฝีมือของแม่มีรสสัมผัสที่เราคุ้นเคยตอนที่พ่อเคยทำให้กิน ความจริงแล้วตอนนั้น ฝีมือการทำอาหารของแม่ก็ไม่แพ้พ่อเลยนะ และจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราชอบกินปูอัดมากขนาดนี้ ก็เพราะพ่อเนี่ยแหละ ที่เขามักจะเลือกของที่มีคุณภาพ เราคิดว่าอาหารจะอร่อยหรือไม่นั้น มันไม่ได้มาจากฝีมืออย่างเดียว แต่ต้องมาจากการตั้งใจคัดสรรวัตถุดิบที่มีคุณภาพ เพื่อนำมาใช้ในการประกอบอาหารด้วย